ส่องวินชวินแฟนเบลล่าอวดวิถีบอสแสนล้านสุดติดดินค่ะ นักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อวินชวินเจียรวนนท์ทายาทแสนล้านเครือ ซี พี และแฟนหนุ่มของนางเอกสาวเบลล่าซุปตา หลังจากที่หลายคนได้เห็นภาพหวานๆในทริปเที่ยวต่างประเทศ ที่แสดงถึงความทุ่มเทดูแลเอาใจใส่ของฝ่ายชาย ล่าสุดวินชวินได้เผยอีกมุมหนึ่งที่น่าประทับใจ ในลุคของบอสคนหล่อที่มีไลฟ์สไตล์สุดเรียบง่าย แม้จะปรากฏตัวในมาดผู้บริหารเจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน ใส่สูทผูกไทอย่างภูมิฐาน แต่ภาพล่าสุดของวินชวินขณะร่วมรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์เผยให้เห็นท่าทีที่อ่อนโยนสุภาพเรียบร้อยสุดๆ ซึ่งสะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ที่ติดดินและเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับทายาทระดับแสนล้าน และการใช้ชีวิตที่สมถะนี้ ยิ่งทำให้วินชวินกลายเป็นหนุ่มในฝันของใครหลายๆคน และตอกย้ำว่าเขาคือหนึ่งในนักธุรกิจหนุ่มที่ครบเครื่อง ทั้งเรื่องความสามารถ หน้าตา และหัวใจที่อ่อนโยนค่ะ